สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสือพามาที่บ้านเช่าพี่มานานะครับ
ใช่ นี่แหละบ้าน
โอ้วิวสวยนะครับ เป็น
อันนี้เป็นบ้านพี่มานากับบ้านพี่อนุวัฒน์นะ
มองเห็นวิวภูเขาภูเหล็กไฟนะฮะ อีกห้องหนึ่งคือพี่อนุวัฒน์นะยังไม่มานะอันนี้คือบ้านพี่มานานะครับ
ใช่ใช่
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณสุขกมลจากนนทบุรีนะครับ
ใช่
นะฮะมอบนะฮะ
เจ้าเดิมนะคะมอบที่นอนให้
ที่นอนนะครับ
ค่ะที่นอนน้ำดื่มแล้วเข้า
น้ำดื่มนะฮะ บะหมี่แล้วก็ข้าวสารนะครับ ให้พี่มานานะครับ
ข้าวสารใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะบรรยากาศว่า
อืม
บ้านพี่มานาข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่เสือก็ยังไม่เคยมานะวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มานะครับ
อ่ะ เอ่อพี่สุดกมลค่ะพี่พี่สุดกมลคนซื้อให้
สุดกมลนนทบุรีนะฮะ
ค่ะ
ไปไปดูบรรยากาศข้างในบ้านพี่มานาแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ คุณมานาครับ ขออนุญาตถ่ายนะคุณมานา
เอาเลยตามสบายเลย
อันนี้คือเตียงที่เขาให้เลยเหรอ
เอาไปนั่นแหละเอาไปนั่นแหละเอาไป
ก็คือเอาออกข้างนอกใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้พี่เสือ
เอาไว้นอนนอนเวลากลางวันให้ต้นส้มโอมันจะได้ร่มๆหน่อย
เตรียม ออกออกมัน
มาแต่นะครับทุกคนครับรอย่า ค่อนข้างหนักอยู่นะเป็นเตียงไม้
เดี๋ยวต้องเคลียร์ที่นอนเก่าออกก่อน
เอาแล้วใครจะยกให้อ่ะ
ก็สามคนนี่แหละ ยกยกสามคน
ฮะ
เพราะเขาไม่ให้ยกสี่คนนะ
ตั้งสามคน
ต้องสามคนใช่
ได้ได้สามคนก็สามคนเรามันมันได้ไหมล่ะสามคนเราอ่ะ
ได้
อ่าสามคนเรา
เอิญเอิญนก
อ่ะ อ่ะย่าย่าดูย่าดูกล้อง
หนักนะ หนักนะเอ็มหนักหนัก
เหรอ
โอ้หนัก
กล้องผู้ชายเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องผู้ชาย
หนักต้องเปลี่ยนเป็นยกห้า
ขี่รถลงไปแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนเป็นยกห้าสามคนไม่ไหว
ขนาดนี้เลยเหรอ
กล้องค่ะเอ็ม
เตียง
ไม้มัน
เตียงที่เขาให้มันหนักมาก
อ้าวเรานึกว่าเบาๆไม่ใช่นะคะ
หนักหนักมันเป็นไม้ที่หนักมาก
อ๋อ งั้นเดี๋ยว เกณฑ์คนใช่ค่ะ กดให้แล้วจะเอ็มค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้วิวสวยนะครับนี่นะครับ
ไอ้บาสของเรืออะไรอยู่หัน
สามคนยกไม่ไหวนะตอนนี้ย่าชิไปตามบ่าวนกนะครับมาช่วยยกนะครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆเพื่อนบ้านแถวๆนี้
อยู่ปากซอยนะครับ
ค่ะ
ใกล้ๆนะครับ
เจล
จ้ะ
เจลแอลกอฮอล์
จ้ะ
ไปได้
จ้ะ
ก็เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์มาก็ยกใหม่อีกทีแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่อนุวัฒน์ไม่ได้มาตอนนี้นะครับ ไว้ไว้หน้าบ้านมันแดดมันร้อนแดดมันส่องมันไม่มีหลังคา ผมจะไว้นั่ง
ไม่ได้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เดียวพอเดี๋ยวมัน
ได้แต่อันเดียว
เดี๋ยวปวดหลังมันหนัก
สองอันไม่ขึ้น
ถ้าจะไว้ตรงนี้มันมันไม่มีหลังคามันร้อน นะครับ
แอดเบนจะได้รับเมื่อไหร่คะยังไม่ทราบนะคะตอน
ครับ
อ้าว
นี้เราก็มาติดตาม
เสร็จนะคะ
ติดตามสถานการณ์นะตามติดสถานการณ์
มีข้าวนะคะ
ที่
ข้าว
ตามสถานการณ์
แล้วก็มาม่า
ยกไอ้ยกมามาครับจะได้ไม่หนัก
เราก็จะมาเป็นกำลังใจให้นะคะกับ เอฟ ซี นะยูทูบเบอร์ที่ ที่มา
นะครับขอบคุณนะครับ
มันหนักอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผู้ใหญ่นะ
เอาช่วยกันยกเด้อมันหนักไหมหนักมากเลยนะ
ผู้ใหญ่
เนี่ยมีมาม่าด้วยนะคะลังเล็กๆนะคะ
พี่มานานะคะ
ไข่นะย่า
เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
แล้วก็ไข่นะคะอีกยี่สิบฟองลุงพลฝากมา
มีคนฝากมาให้
ให้มีเตียงมา
ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะเอาผมมาเตียงลงเหรออืม
ยังจ้ะ
แต่กดให้รวมเนาะลงเลยเนาะ
ยังก็ได้จ้ะ
นี่ยกเตียงนะคะ
เอ้ย
ออกจากบ้านคุณมานาเพราะว่า
มีแต่ปากเจ้าละหาหน้าเย็ดเข้าไป
มีเอฟ ซี ซื้อเตียงให้ใหม่นะคะ
หน้าที่ยัดเข้าไปนะปากเจ้าเนี่ยยัดเสือใส่ก็ได้หรอกค่ะเพราะว่า
เอายังไงอ่ะ
ขยะหมด
เอาคือหันออกหันไปอย่างนี้เหรอ
ขยะเต็มทั้งร่างกายปากเจ้านี่สุดยอดสุดยอดอะไรนะคะ
ไม่ติดไม่ติด
ใช่
ก็
แม่อลีนะคะผ่านช่องเบ้นยายอุ่นกกอกได้นะคะ
เพราะว่าเนี่ย
เอา
เจ้าเนาะ
วางลงก่อนโอ้วางลงก่อนวางลงก่อน
เมาปากเจ้าเป็นเองมัดนี่ได้เนี่ยแม่นโตเจ้าไอ้เลียล้อนั่นแหละบ่ต้องเว้าหลายเด้อ
เอาไว้เลยไว้นอกดีบอก
เจ้าเว้าอีกค่อยก็เว้าอีกนะเจ้าเม่นมาเม่นที่เว้านะเว้าผ่านกล้อง
เพื่อนเพื่อนบอกว่าจะเอาไปไว้ตรงไอ้ใต้ต้นไม้ไว้นอนเล่นกลางวัน
เว้าอลีเว้าอหลอเจ้า
ต้นต้นต้นมะเกี้ยง
การประมาณนะคะ
ตรงไหนตรงนั้นเนาะ
ว้าย บ่บ่มวนเป็นตาคักเนาะบ่น่าเกิดเป็นคนไทยเลยนะคะว่าบ่ได้มวนสักนิดนึงไป แม่น โอ้ยเบนอ่านชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นบ่ออกซื่อดอก ถ้าอ่านออกก็สิได้ห้องชื่อเพิ่นม่วนๆเนาะ
มีเตียงเนาะยูทูบเบอร์ช่วยกันยกเนาะ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะคะของคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ภาคีนะขอบพระคุณมากๆนะตอนนี้พี่มานาก็โอเคนะ
เนี่ยตั้งสี่คนพอดี
นี่อันนี้ไปนอนเล่นตอนกลางวัน
คะก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็คือ
อืม
เดี๋ยวจะ
อาการ
มาซื้อส้มตำมานั่งกินตรง
เอาไว้ปาร์ตี้
พี่
ตรงนี้
ครับตรงนี้เนาะโควิดหมดเอาปาร์ตี้ตรงนี้นะ
ต้าสวัสดีค่ะพี่ตั้ม เบนหมุนหมุนหมุน
เสร็จแล้วก็ระหว่างนอนหลับส้มโอก็หล่นใส่หัวตุ๊บ
ตอนนี้แอดเบนก็ นิ่งก่อนนะคะเพราะว่า
แตก
ตอนนี้ก็มีคุณพี่ชายนะพี่บาทนะมายก
เก็บตัวเพราะว่ามันก็แดดร้อน
ยกเอ่อแค่นะคะช่วยออกยกแค่ออก
แดดร้อน เป็นกำลังใจ
แอลกอฮอล์นะคะทุกคนล้างมือ
แล้วก็ต้องเอาไอ้ขาเหล็กไอ้เตียงเหล็กลงมาก่อนใช่ไหม
แอลกอฮอล์ล้างมือ
ตอนนี้เด็กๆไปเล่นน้ำที่
ประกอบเลยเหรอ
สนุกสนานมากจนลืมซ้อมลง
ก็ ขอบคุณกำลังใจครับเดี๋ยวพี่อนุวัฒน์มานะครับทุกคน
ประกอบเลย
พี่อนุวัฒน์มาก็
เด็กๆมาเล่นน้ำ
ให้ช่วยจัด
เตียงเหล็ก
แต่ว่าตอนเนี้ย
อะไรก็เป็นธรรมชาตินะพี่น้อง
หน้าบ้านมันไม่มีหลังคา นั่งกลางวันไม่ได้มันร้อน นะ
แล้วใครจะประกอบเป็นเนาะเราก็ไม่เป็นช่างนะ
แดดส่องไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยก็ ให้ เดี๋ยวแกมาให้แกจัดอีกทีนึงเนาะ
นี่ค่ะพี่บาทนะคะมาด้วย
อ่าเดี๋ยวแต่ว่าระหว่างที่ผมอยู่เนี่ยผมขออยู่ใต้ต้นไม้กันเพราะว่าผมอยู่ผมกักตัวไง
คนกกอกน้ำใจดีนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
นะกักตัวสิบสี่วันอ่ะมันไม่ได้ไปไหนอ่ะ
พลังสามัคคี
ถ้ามันนั่งหน้าบ้านกลางวันมันร้อนก็อยู่ไม่ได้นะ <laughs> ก็นั่งไม่ได้ฉะนั้นเอาไว้ที่นี่ก่อนแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวเข้ามากันอีกที เพราะว่าเพราะงั้นผมก็คง
สนใจสั่งทาง
จะรับการปลดปล่อยแล้วสิบสี่วันคงไม่ได้มีเวลามา
รถได้ไข่โค้งอยู่บ่
ช่องย่า
อยู่บ้านหรอกผมคงไปนั่งอยู่หน้าบ้านลุงหมดแหละ
ไข่เอาให้แล้วจ้ะ
นะฮะ
ไขควง
ก็ยินดีนะคะยินดีให้
คุณมานามีไขควงไหมครับ
มีไขควงไหมในรถมีไหมพี่มนา
เนี่ยนะคะ ตอนนี้พี่เสือกำลังช่วยกันประกอบนะคะ
อุ้ยมันเยอะแล้วนี่เอ็ม
นี่นะคะ
ต้องออกก่อน
ชัดไหม
ลง
อืม
บูดบ่ มันต้องเสื้อน้อยแต่ว่าเด็ก
เออไม่มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้กักตัวสิบสี่วันเนาะ เนี่ยพี่มานาก็ให้ไปยืนนู้นนะคะ หลังบ้านเลย
ไม่ให้ไม่ให้ดูไม่ให้อะไร ก็เอาไหม มันบัง
มาบอกมา
มันบังเอ็ม ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้อยู่ได้อยู่
เอ็มเอ็มบังไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ทีนี้ข้าง
ได้อยู่แต่มันไม่เห็นเตียง
ข้าง
เดี๋ยวนะ ขึ้นอีก
แม่นบ่อยบ่
มันขึ้นได้ เออ แล้วก็หักลงมา อ่า อย่างเงี้ยอย่า
ที่เดิน
เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะเออ
กล้องมันเด็ดอ่ะ
หักลงมาอย่างเงี้ย
เออใช่อันนี้มันต้องอยู่ด้านข้างเนาะ
โอเค
ที่ไหน
โอเคเห็นไหม
เดี๋ยวดูดูก่อนเผื่อเราใส่รูได้ไม่ใช่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
อ่า โอเคเนี่ย อ่า เอ็มล้างมือด้วยค่ะ ใช่ พกมาด้วยค่ะ พกเจลมาด้วย ค่ะ นี่นะคะ
เราไม่ใส่ก็ได้เนาะ
เห็นชัดใช่ไหม
กล้องมันเด็ดอ่ะ
ก็อยู่ข้างบ้าน
อืมเตียงสวยค่ะ สวย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เดี๋ยวลูกมันเป็นไง
อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย มอบทั้งเตียงแล้วก็ที่นอนให้เลยนะคะ ที่นอนก็ อย่างดีเลยนะคะ อ่า เอาไปไว้บ้านย่าอาชีเอ็มลองกดดูแล้วนะคะ
อันนี้อยู่ตามนี้
หนานะคะ
อืม
โทรศัพท์
ยี่ห้อบัวหลวงนะคะ ก็ ใช้ได้นะคะ คุณภาพโอเคเลย ที่นอนทำมาจากอะไรนะเอ
ก็รู้มันหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดมีแปดใช่ไหม
ที่นอนนุ่มใช่ค่ะแกจะได้ไม่ปวดหลัง ค่ะ สาธุผู้ใหญ่ใจดีค่ะอโลฮา
นี่มันต้องเป็นแบบนี้อ๋อเคาน์เตอร์
อืม
ดูแล้วเห็นปะ มันเป็นอันรองกลาง
ลองอะไรนะ แย่
รองตรงกลาง
นี่นะคะ เขากำลังดูวิธีประกอบอยู่
เอ๊ะอันสองอัน
อ่า หนุ่มๆช่วยกันดู
อ๋อลองแบ่งน้ำหนักไว้
ใช่รองกลาง เออเสื้อยางก่อน
ไว้ข้างล่าง
ข้างล่างสุดเลย
ไว้ข้างล่าง
งั้นถ้าเสื้อสีลง
ไม่ผิดหรอกเพราะล็อกนี้มันพอดีแล้ว
อ๋อมีรูอยู่
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บอก
ใช่นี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 ่
อย่างนี้
เพื่อแบกน้ำหนักเตียง
โอเคอ่าโอเคโอเค อ่ะ
ใช้แบกน้ำหนักเตียงนะ
โลกโลก
เดี๋ยวให้ดูลาย
คานโลกตรงนี้
เฮ้ยต้องเป็นแนวขวางเปล่า
ไม่ใช่
แนวนี้เหรอ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ถูกแล้วใช่ไหม
มีรู
ขวางขวาง
หืม
ขวาง
เออได้ขวางอ่ะ
ขวางขวาง
ใช่ใช่
เพราะว่ารูมันไม่ไม่พอดีต้องเป็นแนวขวาง
ใช่ใช่
นี่นี่นี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคโอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวรู้รู้ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แบบเมื่อกี้นี่แล้วนี่
เลยนี่ลูกมงนี้นี่ลูกพันน่ะ
มีฮอตบางทีนะหูนะข้าในมีฮอตบ่ เน้นบ่อยเลย
มันบ่ใจอ่ะ
มาเสือกัน
อ๋อรู้แล้วระวางไม่ถูกเราต้องกลับด้าน อันนี้กลับด้าน
แล้วกลับตัวนี้ได้ไหมกลับตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้ เพราะว่าเป็นแคบอันนี้มันใหญ่
โอ้ไม่ใช่ อันนี้เปลี่ยนมาค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว
มันอยู่ตรงกลาง
วันนี้ก็มาส่งน้ำนะคะ มีข้าวสารด้วย
คืออะไรมัน
อ่า แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ
อืม
ที่เอามาให้พี่มานาวันนี้ค่ะ
มันก็อยู่ติดกัน
อืม ดูด้านล่างเลย
โอเค
ดูด้านล่างเลยเนาะโอเค ก็สลับมุมให้ดูนะคะ ทั้งด้านล่างด้านบน ฝ้านี่มันแบบสูงมากนะคะ มันอากาศมันน่าจะโปร่ง
ติดกันพอดีแมนแมนแมน เป๊ะเลย นี่แหละ
เนี่ยพี่มานานะคะ ตรงตรงนู้น อ่า
เอ๊ะทำไมมันไม่ถึงอ่ะ
นี่ไงเรือ
พี่มานา ได้เตียงแล้วนี่มีผ้าปูที่นอนหรือยังเนี่ย
กลับด้าน
มีเรียบร้อย
มันต้องกลับด้านไม่ไม่
อ๋อใช่ เมื่อวานมีผ้าปูที่นอนด้วยนะคะ มีเป็นชุดเลยมีหมอน อ่าผ้าปูที่นอนแล้วก็หมอนข้าง อ่า เมื่อวานมาส่งแล้วเรียบร้อย
ลองดูลองดูเหล็กมันถึงไหมทีนี้ลองดูว่าเหล็กมันถึงไหม
ใช่ ตรงกลางรับน้ำหนักได้ ดูเหล็กดูมันแบบแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
มันปรับได้
อืม
มันต้องเสื้อตี
เห็นไหม เห็นไหมมันมีที่รองด้านล่างอีก เอฟ ซี ทุกคนดู อ่า เนี่ยเขามีรองอีก
ตีนปรับระดับได้
อ๋อตีนปรับระดับ
นอกจากมีตะแกรงแล้วนะคะ ยังมีแบบ
แล้วถูกแล้วใช่ไหม
มีขารองตรงกลางอีกนะคะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
คู่หนึ่ง
เราเดี๋ยวต้องต้องลองใส่ตีนตัวนี้ดูก่อน
ตอนนี้หนุ่มๆกำลังแบบดู ดูวิธีการประกอบจากคู่มือ
หมุนตัวนี้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเดิมถ้าเปลี่ยนนะ กลับ
ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ
เออกลับเหมือนเดิม
มันก็ เล็กอันนี้ก็มีได้ประโยชน์อะไรวะมันอยู่ซื่อๆมันก็ง่ายขึ้นแต่แรกมาที่แล้ว
อ้าวพี่เสือไอละ
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ตัวนี้มันหงายลงอันนี้ก็หงายลง
นี่ง่ายลงอาทิตย์
โอ้แต่ตรงตัวนี้หงายขึ้นตัวนี้หงายลง
นี่ง่ายแบบนี้คือแล้วเนี่ย มันมีคน
ตอนแรกใช่ไหม
มันไม่ถึงเมื่อกี้น่ะต้องใส่ตีนมัน
ที่มันไม่ถึงต้องใส่ตีน
ประกอบผิดเหรอ
ใช่
จริงเหรอพี่มารวย
ง่ายขึ้นเออเปลี่ยนไป
อ่ะง่ายง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เขาลองดู
โอ้ยย่าทำไงก็ไม่ได้ช่องเจ้านี่
บ่ไม่เป็นไร
เน็ตเน็ตเป็นที่เน็ต
ถ่ายคลิปมา
คนทำแล้วก็ของเนาะ
ถ่ายคลิปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนอสวัสดีนะคะ
สัญญาเลย
อ่าฝากติดตามช่องพี่หนอ
โอ้ย
Channel ด้วยนะคะทุกคน เป็นยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ
เจ้าเอ็ดมันยากมันยังสันจะเตรียมขาเลย
ซึ่งมีความมานะมากนะคะ
อ๋อต้องใส่ตีนลงก่อน
มานะอดทนนะคะ
อันนั้นออกมาไหม นกอันนั้นน่ะ นั่นแหละ
ก็อยากจะฝากอ่ากด
มันมีทั้งหมดสี่ขา
ติดตามช่องพี่หนอ Channel ด้วยเนาะค่ะ ตอนนี้ตอนนี้พี่หนอครบหนึ่งพันหรือยังคะหนึ่งพัน sub หรือยังคะพี่หนอ ใช่แล้วต้องมีสกรูหยุดไว้
งัดยาว มันจะเข้าร่อง
เขาลองตรงไหนอีกตัวเนาะ
เข้าร่อง
อ๋อพันกว่าแล้วเหรอ อืม เยี่ยม
ที่แบตหมดใช่ไหม
ยังค่ะ
ไม่หมดหรอ
ยังสิบสองนาทีแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
งั้นลงได้เลยพอแล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอัพนาน ตอนนี้ก็จัดการนะฮะประกอบเตียงและขึ้นที่นอนผ้าปูผ้าให้เรียบร้อยนะ นอนได้อย่างสบายใจแล้วนะพี่มนาอ่ะบ่าวดกลงมาพอแล้ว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 พรีเซนเตอร์นะฮะไม่ต้องนอนนะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อ่ะ เจ้าของห้องอยู่นู่นนะฮะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่มาช่วยเนาะ
ห่างกันสองเมตรนะ
ครับ ห่างกันสองเมตรเนาะขอบพระคุณทุกกำลังใจครับอ่ะตอนนี้ก็ได้ที่นอนใหม่แล้วนะครับก็นอนหลับดี
ครับ ครับผม
ขอบคุณคุณสุกมลด้วย ขอบคุณย่าอาชีพที่เป็นสะพานบุญนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะขอบคุณเสือพาไปที่มาช่วยยกเตียงยกตู้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะจากการปูให้เรียบร้อยพร้อมนอนนะฮะที่เหลือก็ ปอกหมอนใส่ก็นอนได้เลยนะทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณกำลังใจนะครับ
มีคนมาป่วนช่องย่าอาชีพนะคะ ตอนนี้
ถ่ายรูป
นี่ก็คือนะฮะ
อะไรเนี่ย ตังที่เหลือนะ
สภาพแวดล้อมที่เห็นนะสวยงามมากนะฮะโอ้นะฮะวิวดีนะครับ
ผมขอบพระคุณมากครับ
นี่นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ
โอเค